เราทุกคนเกิดมาไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลกนี้ล้วนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์พร้อมทั้งสิทธิและเสรีภาพโดยปราศจากข้อจำกัดแต่เพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยความสงบสุขเราจึงยอมจำกัดสิทธิเสรีภาพของตัวเองลง โดยมีกฎหมายเป็นกฎเกณฑ์และมีสภาพบังคับดังจะเห็นได้จากการที่ประเทศทั้งหลายไม่ว่าจะปกครองในระบอบใดย่อมจะมีกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นหลักในการจัดระบอบการปกครองและการอยู่ร่วมกัน อย่างไรก็ดีเมื่อเกิดปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของรัฐธรรมนูญประเทศต่างๆจะต้องมีองค์กรที่มาวินิจฉัยชี้ขาดปัญหาทางรัฐธรรมนูญที่เรียกกันว่าคดีรัฐธรรมนูญซึ่งประเทศส่วนใหญ่จะใช้ในรูปแบบองค์กรที่เป็นศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลฎีกาแต่มีบางประเทศจะใช้รูปแบบคณะตุลาการรัฐธรรมนูญ
ในรัฐเสรีประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญจะมีหลักการสำคัญ2ประการบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ หลักการประการแรก รัฐธรรมนูญจะกำหนดรูปแบบของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นรัฐเดี่ยว หรือรัฐรวมกำหนดรูปแบบของประมุขของรัฐ ว่าจะเป็นรูปแบบ พระมหากษัตริย์เป็นประมุขแห่งรัฐ หรือรูปแบบประธานาธิบดีเป็นประมุขแห่งรัฐกำหนดรูปแบบองค์กรผู้ใช้อำนาจอธิปไตยของรัฐโดยการก่อตั้งรูปแบบฝ่ายนิติบัญญัติให้เป็นระบบสภาเดียวหรือระบบสองสภาก่อตั้งรูปแบบของฝ่ายบริหารให้เป็นระบบประธานาธิบดีหรือระบบรัฐสภารูปแบบของฝ่ายตุลาการให้เป็นระบบศาลเดี่ยวหรือระบบศาลคู่หลักการประการสำคัญที่2ได้แก่การบัญญัติรับรองคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของประชาชนและรับรองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไว้ในรัฐธรรมนูญในประเทศสหรัฐอเมริกาผู้พิพากษาในศาลสูงสุดเป็นผู้มีอำนาจในการตีความว่ากฎหมายนั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ในภาคพื้นยุโรปปีค.ศ. 1920 ประเทศออสเตรียเป็นประเทศแรกที่สถาปนาจัดตั้งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตรวจสอบกฎหมายมิให้ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญในประเทศไทยมีบัญญัติไว้ในมาตรา 5 วรรค 1 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศบทบัญญัติใดของกฎหมายกฎหรือข้อบังคับหรือการกระทำใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญบทบัญญัติ หรือการกระทำนั้นเป็นอันใช้บังคับไม่ได้ ดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญจึงเป็นองค์กรตุลาการที่ทำหน้าที่พิทักษ์ความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญตลอดมา
ศาลรัฐธรรมนูญก่อตั้งขึ้นครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2540 โดยเป็นการเปลี่ยนคณะตุลาการรัฐธรรมนูญที่เคยมีมาตั้งแต่พุทธศักราช 2489 ให้เป็นองค์กรศาลที่ใช้อำนาจตุลาการ โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานศาลรัฐธรรมนูญและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 11 เมษายน 2541 ซึ่งถือเป็นวันที่ประเทศไทยมีศาลรัฐธรรมนูญอย่างเป็นทางการ โดยคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดแรกได้เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2541 เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2543 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารพระอิสริยยศในขณะนั้นเสด็จแทนพระองค์ไปทรงประกอบพิธีเปิดอาคารที่ทำการบ้านเจ้าพระยารัตนาธิเบศรที่ตั้งอยู่ณบ้านเลขที่ 326 ถนนจักรเพชร แขวงวังบูรพาภิรมย์ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร พระมหากรุณาธิคุณในครั้งนั้นยังความปลื้มปิติต่อคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตลอดจนข้าราชการ ลูกจ้าง และผู้สนับสนุนการปฏิบัติงานของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นอย่างยิ่ง จนถึงรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ซึ่งเป็นฉบับปัจจุบันก็ยังคงบัญญัติให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นองค์กรที่ใช้อำนาจตุลาการในการพิจารณาวินิจฉัยคดีรัฐธรรมนูญโดยมีสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญทำหน้าที่เป็นหน่วยงานธุรการ
ศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นองค์กรตุลาการ อีก องค์กรหนึ่งนะตามรัฐธรรมนูญ การจะมาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์ต้องถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่หน่วยธุรการของศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นหน่วยธุรการที่เป็นอิสระซึ่งก็จะต่างจาก หน่วยราชการหรือ ส่วนราชการอื่นๆเพราะว่าเขาอาจจะขึ้นอยู่กับฝ่ายบริหารแต่ว่า หน่วยธุรการของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีความเป็นอิสระเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นองค์กรตุลาการอย่างหนึ่งที่มีอำนาจในการพิจารณาพิพากษาอรรถคดี
ศาลรัฐธรรมนูญประกอบด้วยประธานศาลรัฐธรรมนูญคนหนึ่งและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอีก 8 คนโดยพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งจากบุคคลตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 200 วรรค 1และมีที่มาจากบุคคลผู้มีประสบการณ์และความรู้ความสามารถทั้งในทางนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ตลอดจนการบริหารราชการแผ่นดิน ได้แก่ผู้พิพากษาในศาลฎีกาจำนวน 3 คน ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดจำนวน 2 คน ผู้ทรงคุณวุฒิสาขานิติศาสตร์จำนวน 1 คน ผู้ทรงคุณวุฒิสาขารัฐศาสตร์หรือรัฐประศาสนศาสตร์จำนวน 1 คน และผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งได้รับการสรรหาจากผู้รับหรือเคยรับราชการในตำแหน่งไม่ต่ำกว่าอธิบดีหรือเทียบเท่าหรือดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่ารองอัยการสูงสุดจำนวน 2 คน ทั้งนี้ผู้ได้รับการคัดเลือกหรือสรรหาเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวต้องได้รับความเห็นชอบจากวุฒิสภาโดยมีวาระการดำรงตำแหน่ง 7 ปีนับแต่วันที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งและให้ดำรงตำแหน่งได้เพียงวาระเดียว
อำนาจหน้าที่หลักของศาลรัฐธรรมนูญคือการตรวจสอบฝ่ายนิติบัญญัติ ว่าการ ตราพระราชบัญญัติต่างๆหรือกฎหมายระดับพระราชบัญญัติต่างๆชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่มีอำนาจพิจารณาวินิจฉัยเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภารัฐสภาคณะรัฐมนตรีและองค์กรอิสระอื่นๆรัฐธรรมนูญเนี่ยคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพความเสมอภาคของประชาชนชาวไทยปวงชนชาวไทยเนี่ยย่อมได้รับความคุ้มครองเป็นไปตามมาตรา 213 อันนี้ก็สำคัญทีเดียวคือวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็อาศัยศาลรัฐธรรมนูญนี่แหละฮะที่จะแก้ปัญหาวิกฤตต่างๆของชาติโดยเฉพาะปัญหาอันที่เกี่ยวกับจะกระทบต่อรัฐธรรมนูญนี่ก็ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจสั่งการให้เลิกการกระทำต่างๆพวกนั้นได้นะฮะซึ่งในคดีแต่ละประเภทที่เราวินิจฉัยมาเนี่ย นะก็ จะต้องมาสู่เนื้อหาพวกนี้แหละที่อยู่ในรัฐธรรมนูญทั้ง สิทธิเสรีภาพของประชาชนนะ ที่เราจะต้องดูแลนั้นก็เป็น ภารกิจที่จะแตกต่างไปจากศาลอื่น นะครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ศาลรัฐธรรมนูญมีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในสองกรอบ คือกรอบในระดับภูมิภาคและกรอบความร่วมมือระดับโลก ถือเป็นความร่วมมือที่มีความแน่นแฟ้นและต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลายาวนาน จึงก่อให้เกิดความร่วมมือในทางวิชาการสืบเนื่องหลายรูปแบบทั้งความร่วมมือในการประชุมเชิงวิชาการ ความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร การพัฒนาความร่วมมือในระดับการแลกเปลี่ยนบุคลากร เพื่อเรียนรู้การทำงานและพัฒนาศักยภาพบุคลากรระหว่างหน่วยงาน รวมถึงความร่วมมือในการศึกษาวิจัยทางกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นต้น ซึ่งคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะได้รับองค์ความรู้ที่ทันสมัยและหลากหลายเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการวินิจฉัยภายใต้มาตรฐานของหลักนิติธรรม ทั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของศาลรัฐธรรมนูญให้ได้รับการยอมรับในระดับสากลมากยิ่งขึ้น อีกทั้งเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ศาลรัฐธรรมนูญในต่างประเทศ หรือสถาบันเทียบเท่าในต่างประเทศ เกิดความเข้าใจในกระบวนการยุติธรรมไทย
ศาลรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้มีส่วนในการร่วมก่อตั้งและเป็นสมาชิกองค์การความร่วมมือระหว่างศาลรัฐธรรมนูญและสถาบันเทียบเท่าของประเทศต่างๆทั้งในกรอบความร่วมมือระดับภูมิภาคคือสมาคมศาลรัฐธรรมนูญและสถาบันเทียบเท่าแห่งเอเชีย โดยได้ลงนามอย่างเป็นทางการในการก่อตั้งสมาคมศาลรัฐธรรมนูญและสถาบันเทียบเท่าแห่งเอเชียเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2553 ตามปฏิญญาจาการ์ตา ณ กรุงจาการ์ตา สาธารณรัฐอินโดนีเซีย โดยเกิดจากการลงนามของศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรที่มีสถานะเทียบเท่า 7 ประเทศในเอเชีย ซึ่งรวมถึงศาลรัฐธรรมนูญของไทยด้วย นอกจากนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้ทำบันทึกความร่วมมือในรูปแบบต่างๆกับศาลรัฐธรรมนูญหลายประเทศ เช่น ศาลรัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐเกาหลี ศาลรัฐธรรมนูญออสเตรีย ศาลรัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐตุรกี ศาลรัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ศาลรัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐชิลี ศาลสูงสุดสาธารณรัฐอาร์เจนตินา ศาลสูงสุดแห่งราชอาณาจักรภูฏาน และศาลรัฐธรรมนูญฮังการีเป็นต้น
สำหรับคำร้องที่จะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยนั้นมีอยู่2รูปแบบหลักๆด้วยกัน คือรูปแบบที่1ทำเป็นคำร้องโดยต้องทำเป็นหนังสือใช้ถ้อยคำสุภาพ ซึ่งต้องมีรายการครบถ้วนตามแบบที่กำหนดอยู่ในข้อกำหนดของศาลรัฐธรรมนูญด้วย รูปแบบที่2ทำเป็นหนังสือราชการ โดยต้องระบุรายละเอียดข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้อง ความประสงค์ที่จะให้ศาลดำเนินการ และมาตราของรัฐธรรมนูญ และกฎหมายที่เกี่ยวข้องพร้อมกันไปด้วยสำหรับช่องทางในการยื่นคำร้องต่อศาลทำได้3ช่องทาง โดยในช่องทางแรกยื่นคำร้องต่อศาลด้วยตนเองหรือมอบฉันทะให้บุคคลอื่นดำเนินการแทนช่องทางที่ 2 ส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนและช่องทางที่ 3 การยื่นคำร้องทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการติดต่อกับศาลรัฐธรรมนูญนั้นประชาชนสามารถติดต่อได้ 3 ช่องทางเช่นกันคือในช่องทางแรกเป็นการติดต่อด้วยตนเองณที่ทำการของศาลรัฐธรรมนูญช่องทางที่ 2 ติดต่อทางโทรศัพท์หมายเลข 021425074 ถึง 75 หรือสายด่วนคอลเซ็นเตอร์ 1201 และช่องทางที่ 3 เป็นการติดต่อทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ผ่านทางเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญครับ
ในฐานะที่เป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญได้ทำหน้าที่พิจารณาวินิจฉัยคดีสำคัญต่างๆ โดยนำหลักความเสมอภาค หลักนิติธรรม และหลักสิทธิมนุษยชนมาใช้ในการพิจารณาวินิจฉัยคดี นำไปสู่การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน การให้ความคุ้มครองผู้มีสัญชาติไทยมิให้รัฐเนรเทศออกนอกราชอาณาจักรหรือห้ามเข้ามาในราชอาณาจักรและสำหรับสิทธิสตรีคุ้มครองสิทธิในเนื้อตัวร่างกายของหญิงให้สามารถกำหนดเจตจำนงยุติการตั้งครรภ์ในช่วงเวลาที่เหมาะสมและศาลรัฐธรรมนูญยังได้วางหลักการสำคัญเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่การประชุมของสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องมาประชุมและอยู่ในที่ประชุมครบจึงจะเป็นองค์ประชุมที่ชอบด้วยกฎหมายถือเป็นพันธกิจสำคัญของศาลรัฐธรรมนูญที่มุ่งเน้นสร้างบรรทัดฐานในการปกครองระบอบประชาธิปไตยและคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง ศาลรัฐธรรมนูญได้ทำหน้าที่ในการปกป้องและคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนให้บังเกิดผลเป็นจริงได้ในทางปฏิบัติ และเพื่อควบคุมการใช้อำนาจรัฐให้อยู่ภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญและกฎหมายรวมทั้งการดำรงรักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สมดังปณิธานที่ว่า ยึดหลักนิติธรรมค้ำจุนประชาธิปไตยห่วงใยสิทธิและเสรีภาพของประชาชนทั้งนี้เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนชาวไทยทั้งปวง